ท่านอดีตมทหนึ่ง ออกไปได้ไม่นานลืมซะแล้ว <laughs> ลืมซะแล้วว่าเหตุผลที่ นักท่องเที่ยวจีนเขาไม่มาเมืองไทยเขาเรื่องความปลอดภัยหรือเปล่า นะคะทั้งเรื่องของมหาดไทยยังไง นะคะเรื่องของความปลอดภัยนะคะที่เขาไม่ไม่เข้ามาเนี่ยค่ะแล้วก็จริงๆแล้วตัวเลขของนักท่องเที่ยวจีนที่ลดลงเนี่ย ช่วง low season เนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะที่ผ่านมา ยี่สิบ กว่าตอนนี้ สามสิบ แล้วก็เรามีนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเติมก็คือของยุโรปนะคะที่เข้ามาเติมเพิ่มมากขึ้นนะคะจีนลดลงจริงมียุโรปเพิ่มมากขึ้นเขามีมาตรการในเรื่องของการเที่ยวในประเทศเขาด้วยนะคะอันนี้ก็สำคัญเช่นกันนะคะเราก็เอ่อ นะคะ จริงมันมีปัญหาหลายเรื่องค่ะอย่างเช่นเรื่องเรื่องเรื่อง call center เองเรื่องตัดน้ำตัดไฟจริงๆพอจะตัดก็ตัดยากนะคะต้องสั่งแล้ว สั่งอีกนะคะอันนี้ไม่ทราบว่าได้จดหรือเปล่านะคะแต่ว่าก็จริงๆก็ เอ่อไม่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 ใช่อย่างนั้นนะคะเราเนี่ยจะทำเป็น entertainment complex เหมือนที่สิงคโปร์ทำที่มาเก๊าทำแล้วทำเสร็จก็ประสบความสำเร็จดีมีการจ้างงานเพิ่มขึ้นมากมายอันนี้ค่ะคือสิ่งที่มันเป็นขั้นตอนของการพูดว่าท่านพูดเรื่องนี้มาท่านมี concern เรื่องนี้แล้วเราตอบกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรนะคะจะบอกบอกแล้วไงว่าพอเอามาเขียนทั้งหมดอย่างนี้มันก็ดูเป็น ใส่สีกันเข้าไปนะคะซึ่งซึ่งมันจริงๆแล้วมันไม่ใช่